บริษัทที่เราติดต่อมาพบนะครับเป็นบริษัทชื่อว่าโมรินะครับโมริเนี่ยนำเข้าไหมจากเพชรบูรณ์ที่เมืองไทยครับแล้วก็มาสกัดเอามาโปรตีนออกมา เป็นโปรตีนแบบน้ำก็ได้ เป็นโปรตีนแบบผงก็ได้ แล้วเอาไอ้โปรตีนตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไปรักษา อายุของสินค้าการเกษตร เช่นผักขม เช่นสตรอเบอรี่ เช่นแอปเปิลถ้าเราปล่อยไว้ก็ shelf life สั้นใช่ไหมครับ แต่พอฉีดไอ silk protein พวกนี้เข้าไปเนี่ย shelf life จะเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้การขนส่งง่ายขึ้นทำให้ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย ตรงที่ว่าก็ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้อง เอ่อเอาสินค้าออกจาก shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ทิ้งกลายเป็น food waste ซึ่งที่กรุงเทพมหานครก็ได้ยินมาว่าจำนวนมากก็เป็นขยะของอาหารที่มาแล้วก็ยังไม่ได้กินใช่ไหมครับ ที่มาลดราคากันวันสองวันสุดท้าย หรือไม่ก็ต้องทิ้งเลย แล้วพอทิ้งเลยปุ๊บก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเลย เอามาทำเป็นปุ๋ยทำมาเป็น liquid fertilizer จากไอ้พวกเศษอาหารที่ ไม่ได้รับการใช้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเปลี่ยนให้เห็นอันนี้ก็ให้ดู